ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และพระเดชพระคุณหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพด้วยความเคารพอย่างสูง สำหรับรายการส่องพระส่องธรรมนำสุขวันนี้ ก็จะได้นำเอารูปหล่อของหลวงพ่อเดิมอีกองค์หนึ่ง ซึ่งวันนี้จะนำเสนอรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมเนื้อเงิน นะที่ มีความสวยสดงดงาม เป็นอย่างยิ่งและ มีความเก่า และหายาก เป็นอย่างยิ่ง เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเนื้อทองเหลืองหรือเนื้ออัปปาก้า นะแต่สำหรับองค์นี้เป็นเนื้อเงินที่มีความ ชัดเจนสมบูรณ์นะเส้นหน้าผากคมชัด จมูกคมชัดนะ ตามีเม็ดตา นะปากก็เป็นลักษณะที่เหมือนกับหลวงพ่อกำลังอมหมากอยู่ นะเส้นริ้วจีวรชัดเจนนะร่องสังคติชัดเจน แล้วก็ นะนามของหลวงพ่อนะมีความชัดเจนอยู่ นี่เป็นเนื้อเงิน นะนี่จะให้ดู ในลักษณะ พุทธศิลป์ มีความสวยสดงดงามประการใด ก็ จะให้รับชมกัน แต่ในเรื่องของการวินิจฉัยใน ตำหนิต่างๆ ก็ให้ทุกท่าน ไปศึกษาต่อเอานะ นี่คือพุทธศิลป์ที่มีความสวยงดงามนี่ด้านหลังนะ ส่วน ด้านฐานนะจะมีรอยตะไบ นะมีรอยตะไบ องค์นี้ จะเป็นองค์ใหญ่นะซึ่งต่างจากที่เมื่อวาน ไลฟ์ให้ดูแล้วนะ องค์นี้องค์เมื่อวานนะ ซึ่งจะเป็นองค์เล็ก เล็กกว่ากันเยอะนะองค์นี้จะเป็นเนื้อทองเหลือง องค์นี้จะเป็นเนื้อเงิน นะ เพราะนั้น จะให้ดูถึงความ สวยสดงดงามและ ได้เป็นบุญตาเป็นบารมีใจ ที่ ได้นำเอา วัตถุมงคลของหลวงพ่อ ผู้ที่ได้ ทิ้ง เอา บารมีของท่านเอาไว้ให้ ลูกหลานได้สักการะบูชา และนำมาซึ่งการตีความแห่งปริศนาธรรม ของหลวงพ่อ หลวงพ่อท่าน ได้ นั่งขัดสมาธิดังที่รูปหล่อของท่าน แสดงเอาไว้นั้น หมายถึงว่า ท่านเป็นพระที่ชอบสร้างความเพียร นะความเพียรพยายามนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตมนุษย์ผู้ประสบความสำเร็จในแง่มุมต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรม พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าวิริเยนะทุกขมัชเชติบุคคลจะล่วงทุกข์ได้ก็เพราะความเพียร ไม่ว่าจะเป็นทางโลกถ้าเราอยากสำเร็จในด้านใดเราก็ต้องมีความเพียรพยายามทำในกิจนั้นๆมุ่งไปสู่ความสำเร็จนั้นๆไม่ว่าจะเป็นทางธรรม ถ้าเราอยากจะประสบ กับสิ่งที่ดีงาม บุญกุศลหรือแม้กระทั่งในที่สุดแล้วมรรคผลนิพพาน เราจะต้องมีความเพียรต่อการศึกษาเล่าเรียนในแนวทางพุทธธรรมที่ถูกต้อง และนำเอามาปฏิบัติอย่างถูกต้อง จึงจะเข้าถึงปฏิเวทผลสำเร็จแห่งมรรคผลนิพพานได้เพราะฉะนั้นแล้วการทำความเพียรนั้น จะต้องประกอบด้วยปัญญาด้วยอย่างที่บอกไปแล้วว่าการที่เราจะมีความเพียร ในการปฏิบัติเราจะต้องเพียรศึกษาที่ถูกต้องก่อน นะเช่นการศึกษาเรื่องศีลสมาธิปัญญาเป็นต้น นะเราจะต้องมีศีล นะรักษาสำรวมกายวาจาของเรา นะมีสมาธิสำรวมใจของเราและมีปัญญาพิจารณาขันธ์ห้าของเราให้เห็นตามความเป็นจริงโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ความไม่งาม ความเป็นรังแห่งโรคเป็นต้น ไม่ใช่ว่า จะมานั่งภาวนายุบหนอพองหนอย่างหนอเหยียบหนอแล้วจะสำเร็จ แห่งมรรคผลนิพพานหรือว่าสำเร็จในกิจทั้งปวงนั้นมันเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยปัญญาไม่ว่าจะเป็น ทางโลกก็ตาม นะท่านจะเรียนอะไรมาก็ตามถ้าท่านมั่งภาวนายุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอนั่งมองแต่ปกหนังสือ มันก็ไม่สำเร็จ แต่ถ้าท่านอยากจะสำเร็จท่านจะต้องเปิดหนังสืออ่านและพิจารณาตาม ขอให้เกิดประโยชน์ ในสิ่งที่เขาเขียนไว้นั้นว่าจะนำไป ทำอะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในทางธรรมก็เหมือนกัน ถ้าเราศึกษาแล้วว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรให้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง เราก็ต้องพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังไปให้เห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันเห็นชอบอย่างถูกต้อง ไม่ บิดเบือนความจริงที่ มันจะเป็นไปตามกิเลสของตัวเราเองและกิเลสของผู้สอนที่ไม่เป็นความจริง เพราะฉะนั้นแล้วขอให้เราท่านทั้งหลาย จงดำเนินไปสู่ความสำเร็จ ขออำนาจแห่งบุญบารมีของคุณพระศรีรัตนตรัยหลวงพ่อเดิม แห่งวัดหนองโพ จงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัยนำส่งให้เราท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้มีสติปัญญาเป็นเลิศ เกิดมาพบพระรัตนตรัยมีสัมมาทิฏฐิปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องไปจนกว่าจะถึงซึ่งมรรคผลนิพพานด้วยเถิดนิพพานปัจจโยโหตุ